พรรคก้าวไกล คืออนาคตของเราทุกคน เพราะอำนาจต้องเป็นของประชาชน พร้อมสู้พร้อมชนกับตนต่อปัญหา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนพี่น้องชาวฝั่งธนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่เห็นได้มีคำถามเนาะบอกว่าก้าวไกลจะถูกยุบอีกหรือเปล่า ผมบอกว่า พี่น้องประชาชนก็เลือกพรรคก้าวไกลกันให้ถล่มทลายแล้วดูซิว่าจะกล้ายุบไหม พรรค ที่มียอดบริจาค สูงที่สุด4 ปีซ้อนมันจะกล้ายุบไหม พรรคที่มีพี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนมากมาย เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเป็นเจ้าของพรรค มันจะกล้ายุบไหมพี่น้อง เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีนะครับมีพี่น้องสื่อมวลชน มาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มาถามผมบอกว่าได้อ่านหรือได้เห็น โพสต์ Facebook ของคุณประวิตรวันนี้หรือยัง พี่น้องได้เห็นยังครับ มีใครได้ดูบ้างไหม ผมเองก็ ยุ่งทั้งวันแล้วไม่ได้ดูและดีไม่ดีผมว่าพลเอกประวิตรเองก็ยังไม่ได้ดูนะ โพสต์ผ่าน Facebook ตัวเองแต่บางทีแกอาจจะยังไม่ดูด้วยซ้ำนะ เนื้อหาก็เป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง เขาพยายามจะเขียนโพสต์ อธิบายว่า ไอ้ที่พรรคการเมืองต่างๆนะหัวหน้าพรรคอะไรอะไรต่างๆเนี่ยออกมา พูดว่าจะจับมือใครไม่จับมือใครจะทำอะไรก่อนการเลือกตั้งเนี่ย มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงหรอก บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันซับซ้อนมากกว่านั้น พอถึงเวลา หลังการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องมีการเจรจากัน ฟังอย่างนี้แล้วพี่น้องเห็นยังไงครับ สิ่งที่ผมเห็นคือ มีคนอยากเป็นนายกจนตัวสั่น โอกาสได้ถึง25ที่นั่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่อยากเป็นนายก ออกมาพยายามจะทำตัวเป็นผู้จัดการจัดตั้งรัฐบาล ดูเหมือนตัวเองเนี่ยจะ มีที่นั่งมากเพียงพอที่จะบอกว่าหน้าตาของรัฐบาล จะออกมาเป็นแบบไหน ผมบอกไม่ใช่ครับ คนที่จะกำหนด อนาคตและกำหนดว่าหน้าตาของรัฐบาลนั้นจะเป็นอย่างไร คือพรรคก้าวไกล หลังการเลือกตั้ง จำนวนสสของพรรคก้าวไกลจะเป็นตัวชี้ขาด ว่ารัฐบาลจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะวันนี้นาทีนี้ มีเพียงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลคนเดียวพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่พูดชัดที่สุด ว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคทหารจำแลง เราจะไม่ร่วมครม.ที่มีประยุทธ์ ประวิตร ดังนั้นถ้าจำนวนสสพรรคก้าวไกลมีมากพอ นี่แหละครับ จะเป็นตัวกำหนด ว่าครม.ว่ารัฐบาลหลังการเลือกตั้งจะเป็นแบบไหน พี่น้องยังอยากได้สองลุงอยู่ไหมครับ เอาไม่เอาสองลุง8 ปีพอหรือยัง ดังนั้น ถ้าอยากเอาทหารออกจากการเมืองถ้าอยากให้สองลุงออกไปจากการเมือง หนทางที่ชัดเจนที่สุดแล้วรับประกันผลลัพธ์ได้แน่นอน คือ14 พฤษภานี้กาพรรคอะไร เข้าใจกันแล้วนะ เข้าใจกันแล้วนะว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นตัวกำหนดหน้าตาของรัฐบาล ครั้งหน้าอย่างไร พี่น้องครับ ผมทำงานในสภาผู้แทนราษฎรมา4 ปีเหมือนกับเพื่อนสสนะครับ หลายๆท่านที่ได้ขึ้นมาพูดไปแล้ว ด้วยความที่ทำหน้าที่เป็น ประธานวิปของพรรค ก็มีหน้าที่ที่จะต้องเจรจาพูดคุยกับ หลายๆพรรค ทั้งฝ่าย รัฐบาล ทั้งฝ่ายค้าน ต้องมีการประสานงานตลอด ทำให้มีความสนิทสนมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อยู่ตลอดเวลา มันมีอยู่วันหนึ่งครับพี่น้อง วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ ผมเนี่ยเข้าไปนั่งรับประทานอาหารอยู่ในห้องกินข้าวซึ่งมันเป็นห้องกินข้าวแบบขนาดเล็กนะไม่ใช่โรงอาหารขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆห้องที่พิจารณางบประมาณ มีสสอาวุโส อยู่2 คน มานั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกัน ชื่ออะไรไม่เอ่ยถึง พรรคอะไรไม่พาดพิงแต่เอาเป็นว่า อาวุโส ระดับเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วกัน ก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันครับพี่น้อง ถามว่าประวัติผมมาเป็นยังไงทำไมถึงมาทำงานการเมือง มีความคิดเห็นยังไงกับเหตุบ้านการเมือง เราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมก็เล่าให้เขาฟัง ว่าเราเข้ามาเราอยากทำอะไร เราอยากจะเข้ามาปฏิรูปกองทัพ เอาทหารออกจากการเมือง อยากจะเห็นการบริหารงบประมาณของกองทัพนั้น มีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้ เราอยากจะ เข้ามากระจายอำนาจ ให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าในทุกจังหวัด หรือแม้แต่ในกรุงเทพมหานครให้มีการเลือกตั้งผอ.เขตเพื่อที่จะยึดโยงกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมก็เล่าครับว่าเราอยากจะเข้ามาทลายทุนผูกขาด ทุนผูกขาดที่มันเกาะกินในประเทศนี้ ไม่ว่าจะเป็นทุนสุรา ทุนพลังงาน ทุนค้าปลีก ก็แลกเปลี่ยนกัน พอก็ฟังไปถึงจุดหนึ่งครับพี่น้อง หนึ่งในสองอดีตรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกผมว่า พี่อะอยากให้น้องได้เป็นรัฐบาลนะ ผมก็สงสัยแล้วทำไมพูดแบบนั้นล่ะ แล้วก็พูดต่อ น้องจะได้รู้ว่าที่น้องพูดอ่ะมันทำไม่ได้ แล้วก็หัวเราะกันสองคน ผมก็ ไม่ตอบอะไรยิ้มๆแล้วก็นึกในใจ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยก็เพราะมีพวกมึงอย่างนี้ไง กูถึงต้องมาตั้งพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็คิดในใจว่ารอบหน้าพวกมึงอย่าลงเลยนะรับเลือกตั้งนะ พี่น้องครับ ถามว่า3เรื่องใหญ่ๆที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะ มันทำยากแค่ไหน มันต้องอาศัยคนเก่งแค่ไหนเข้าไปทำ ผมบอกว่า มันต้องการเจตจำนงของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่แรงกล้า ถึงจะทำได้ สองอดีตรัฐมนตรีคนนั้นไม่ใช่บอกไม่เก่งนะ ไม่ใช่บอกว่าคิดไม่ได้ แต่จำนน ยอมจำนนกับปัญหาแล้วไง ยอมจำนนกับระบบที่บิดเบี้ยวแล้วไง ไม่มีจินตนาการแล้วไงว่าแล้วก็คิดว่าทำไม่ได้ สามสิ่งที่พรรคก้าวไกล มีแน่นอน และจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ ประการที่หนึ่งครับ คือผู้สมัครสส ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อทั้ง500คนของพรรคก้าวไกล ขอเสียงตบมือนะครับให้กับผู้สมัครทั้ง10ท่านนะครับขอเชิญบนเวทีหน่อยครับ ผู้สมัครฝั่งธนทั้ง10ท่านครับขอเชิญบนเวทีหน่อยครับ ผู้สมัคร แล้วที่จะเข้าไปเป็นสส สำคัญยังไงครับพี่น้องสสคือตัวแทนของพวกเราคือคนที่จะเข้าไปอภิปรายไปพูดในสภาคือคนที่จะไปยกมือผ่านไม่ผ่านกฎหมายใดๆ ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับทั้ง10คน10เขตนี้นะครับ นี่คือ10คนที่เป็นตัวแทนจากทั่วประเทศ396คนและอีก92คนจากบัญชีรายชื่อ ในกรุงเทพมหานคร ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ผู้สมัคร33คนของเรา มีความหลากหลาย ทางอาชีพมีทั้งนักธุรกิจ มีทั้งบุคลากรทางการแพทย์ มีทั้งอดีตข้าราชการทหาร อาจารย์ มีทั้งคนที่มาจากการเงินการธนาคาร มีความหลากหลายมันดียังไงพี่น้อง ความหลากหลายเหล่านี้เพราะก้าวไกลทำงานเป็นทีม เมื่อทำงานเป็นทีมคนเหล่านี้จะแลกเปลี่ยนความเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน แล้วจะนำมาซึ่ง ยุทธวิธีหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาใหม่ๆพี่น้องทราบไหมครับว่าผู้สมัคร33เขต ของกรุงเทพมหานคร อายุเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่36 ปี ค่าเฉลี่ยทั่วประเทศของผู้สมัครเราอยู่ที่43 ปีในกรุงเทพมหานครคือ36 ปี36 ปีนี่คือวัยทำงาน นี่คือวัยของคนหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุด นี่คือวัยของคนที่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ คนเหล่านี้ไม่ได้ติดกับดักไม่ได้ติดลมอยู่ในระบบที่บิดเบี้ยวของสังคมนี้ ไม่ยอมแพ้และไม่ยอมจำนนกับปัญหาที่มีอยู่ในสังคม แต่จะหาหนทางที่จะแก้ไขมัน การปฏิรูปกองทัพ หรือการที่จะ จัดการกับงบประมาณของกองทัพ ผมบอกว่าถอยหลังไป20 ปีพี่น้อง ถอยหลังไป20 ปีเลยนะงบประมาณของกระทรวงกลาโหม ไม่เคยลดลงแม้แต่ปีเดียวถ้าเราไม่ได้อยู่ภายใต้ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ เพิ่มขึ้นทุกปี โดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งของพรรคบางพรรค ที่จะแลนถลายแลนถลายเนี่ย หลังการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลเพิ่มขึ้นทุกครั้ง หวังว่าเขาจะไม่มารัฐประหาร ไปเพิ่มงบประมาณกระทรวงกลาโหม ชนะการเลือกตั้ง ถล่มทลายแต่ไม่เคยแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ไม่มียุทธวิธีใหม่ๆมุมมองใหม่ๆพรรคก้าวไกลบอกว่าถ้าเรามีเสียงมากพอ งบประมาณกระทรวงกลาโหมลดลงทันที 30,000 ล้าน พูดแล้วต้อง บอกผลงานตัวเองนิดนึงว่า4 ปีที่ผ่านมาอภิปรายงบกลาโหมทุกปี ชี้ช่องโหว่ชี้ปัญหาทุกปี ตั้งแต่ปีงบประมาณปี 2563 ถึงงบประมาณปี 2566 งบลดลง 30,000 ล้านครับพี่น้อง พรรคก้าวไกลอภิปรายเนื้อหาต่างๆของกระทรวงกลาโหมงบลดลงไป 30,000 ล้านแต่ถ้าเราเป็นรัฐบาลปีแรกลดทันที 30,000 ล้าน นอกจากนั้น ก้าวไกลจะเอาที่ราชพัสดุที่ถือครองโดยกองทัพ ทุกวันนี้นะครับที่ราชพัสดุทั่วประเทศนั้นมีอยู่ประมาณ 12.5 ล้านไร่ ครึ่งหนึ่งของที่ราชพัสดุ อยู่ในมือกองทัพ ทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วเขาเอาไปทำอะไร เขาบอกเขาต้องมีที่เยอะๆเอาไปซ้อมรบแต่ผมไม่รู้นะไปซ้อมตอนไหนเห็นแต่สนามกอล์ฟอะ เห็นแต่โรงแรมสถานพักตากอากาศอะ ยังมีไปขุดน้ำมันอีกแถวๆฝาง ดังนั้นที่เหล่านี้รัฐบาลก้าวไกลจะเอาคืนกลับมา แล้วมาสร้างเศรษฐกิจใหม่อีก 20,000 ล้านรวมแล้วเป็น 50,000 ล้านเพื่อมาสร้างสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นยืนยันครับว่า10 คนที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนี้ และอีก396 คนจะเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปกองทัพเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับขอบคุณทั้งทุกท่านครับ เมื่อกี้พูดต่อบอกว่าเรื่องที่อยากจะทำเรื่องที่สอง เรื่องการกระจายอำนาจ เรื่องการกระจายอำนาจ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาหัวเราะเยาะผมแล้วบอกว่า อยากให้น้องเป็นรัฐบาลนะ แล้วน้องจะได้รู้ว่า มันทำไม่ได้ พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกว่าการกระจายอำนาจเนี่ยพูดกันมามากแล้ว ในหลายรัฐบาลที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณอาที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ต้องเคยได้ยินผ่านมาใช่ไหมครับต้องมีพรรคการเมืองที่มาหาเสียงกับพวกเรา นะว่าจะทำให้มีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งจากกระจายอำนาจ ผมนี่ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ผ่านมาไม่เคยเกิดขึ้น ผมบอกว่าเพราะพรรคการเมืองต่างๆไม่มีความจริงใจต่อพี่น้องประชาชน พรรคก้าวไกลบอกว่าหนึ่งในคุณสมบัติของเราคือแน่นอนว่าเราจริงใจ สิ่งที่พิสูจน์ว่าเราจริงใจผมจะบอกให้ฟังว่าเราจริงใจอะไร เราจริงใจในการออกนโยบายครั้งนี้ อย่างที่หนึ่งชัดที่สุด ค่าแรงขั้นต่ำ พรรคก้าวไกลบอกว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเราขึ้นทันทีเป็น450 บาท บางพรรคบอก600พรรคอื่นจะให้มากกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้แต่เราบอกว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่การมาเกทับกัน ขึ้นทันที450 บาทแล้วก้าวไกลเนี่ยจะเอาค่าแรงขั้นต่ำ ออกจากการเลือกตั้งตลอดไป เราบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำจะต้องเพิ่มขึ้นทุกปีตามการเติบโตของเศรษฐกิจตามอัตราเงินเฟ้อพอกันทีครับ กับเลือกตั้งทีไรพรรคนู้นก็จะบอกว่าจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเท่านี้พรรคนี้ก็จะบอกเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นแต่พอเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว ทำหรือเปล่า ทำไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกล ขึ้นทันที450 บาทแล้วสร้างกลไกให้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นทุกปีตามการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจตามอัตราเงินเฟ้อพอกันทีครับกับการเอาเรื่องนี้มาเป็นเครื่องมือหาเสียง นี่คือความจริงใจของพรรคก้าวไกล ความจริงใจของพรรคก้าวไกลอีกอย่างคืออะไร นโยบายสวัสดิการ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะเมื่อกี้หลายท่านพูดไปแล้วเรื่องสวัสดิการยืนยันว่านี่ไม่ใช่นโยบายที่จะมาแข่งกันแจกเงินจากทองนี่ไม่ใช่นโยบายประชานิยมที่จะมาหาเสียงกันตอนเลือกตั้งแต่นี่คือหลักคิดของพรรคก้าวไกล และเราคือพรรคการเมืองที่พูดชัดที่สุดว่าสวัสดิการ 650,000 ล้านบาทของเราต่อปีเนี่ยเราจะมาหามาจากที่ไหน รองหัวหน้าพรรคสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรคฝ่ายนโยบายพูดชัดตั้งแต่วันแรกที่เปิดนโยบายนี้แสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าจะเอาเงินมาจากไหนบ้างนี่คือความจริงใจพี่น้องแล้วเงินเหล่านี้ไม่ใช่จะไป สร้างหนี้ภาระหนี้เพิ่มเติมหรือไปเบียดบังงบประมาณส่วนอื่นนะครับ เราทำให้งบประมาณใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วขยายฐานภาษีโดยเฉพาะภาษีมั่งคั่ง พูดง่ายๆก็คือ คนที่มีความมั่งคั่งในประเทศนี้ดูดทรัพยากรใช้ทรัพยากรเพื่อสร้างความมั่งคั่งของตัวเอง ก็จำเป็นที่ต้องเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขให้กับพี่น้องอื่นในประเทศ ดังนั้นก้าวไกลเราบอกว่า 650,000 ล้านจะมาจากไหนพูดให้ชัดตั้งแต่วันแรกที่เปิดนโยบายและนี่คือความจริงใจในการออกแบบนโยบายของพรรคก้าวไกล ดังนั้นความจริงใจตรงนี้อยากจะบอกพี่น้องนี่คือตัวอย่างและยืนยันว่าอะไรที่เราหาเสียงไว้ เราไม่ได้ออกแบบนโยบายมาเพื่อแลกกับคะแนนเสียงแต่เราออกแบบมานโยบายเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศและสร้างสังคมให้ดีกว่านี้เพื่อลูกหลานของเรา ดังนั้นเราเข้าไปเราทำแน่นอน เรื่องที่สาม ทลายทุนผูกขาด หัวเราะเยาะผมเหมือนกันแต่ผมด่าในใจทันที คุณรู้ว่าเรื่องพวกนี้มึงสองตัวทำไม่ได้หรอก เพราะอะไรครับพี่น้อง ผมบอกว่าตราบใดที่นักการเมืองยังซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง ถามว่าเงินพวกนี้เขาเอามาจากไหน เขาไม่ได้เอาของตัวเองมาเขาเอาเงินจากทุนขนาดใหญ่มาใช้สู้ศึกเลือกตั้ง ให้กันเป็นพันๆล้าน เอามาสู้ศึกเลือกตั้งเอามาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเอามาเป็นกระสุนเพื่อชนะการเลือกตั้งและสุดท้ายพอเข้าไปอยู่ในสภาสุดท้ายเข้าไปมีอำนาจสุดท้ายเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล ก็ไปออกแบบนโยบายที่จะมาเอื้อกลุ่มทุนเหล่านี้แหละครับพี่น้อง ดังนั้นในมันสมองของคนพวกนี้ไม่มีคำว่าทลายทุนผูกขาดแน่นอน ดังนั้นถ้าพี่น้อง เมื่อกี้สสกายลงรายละเอียดไปแล้วถ้าพี่น้องอยากจะให้ก้าวไกลเข้าไป ลดค่าไฟฟ้าของท่าน ถ้าพี่น้องอยากจะเห็นการแข่งขันที่เท่าเทียมและเป็นธรรมผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยต่อสู้ท้าทายทุนขนาดใหญ่ได้ ถ้าพี่น้องอยากจะเห็นการปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจเอาพืชผลทางการเกษตร มาแปรรูป เป็นแอลกอฮอล์ส่งออกสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย หนทางเดียวเท่านั้น14 พฤษภาคมนี้กาพรรคอะไร ดังนั้นผมยืนยันครับพี่น้องครับว่าที่เขาพูดว่านโยบายดีๆใครๆก็คิดได้ นะมีแต่ อะไรเคยทำก็ว่ากันไปแต่ผมบอกว่า นอกจากเคยทำมาแล้วเนี่ย แต่มันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ เราไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่แต่พรรคก้าวไกล ไม่สิพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ปี 62 คือพรรคแรกและพรรคเดียวที่พูดเรื่องทลายทุนผูกขาด เราคือพรรคเดียวที่พูดเรื่องปฏิรูปกองทัพ มาวันนี้ ยังเป็นพรรคเดียวอยู่นะที่พูดปฏิรูปกองทัพพรรคอื่นเขาบอกว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารอันนี้มันเป็นจิ๊กซอว์ตัวเดียวในภาพใหญ่ของการปฏิรูปกองทัพเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าพี่น้องอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยจริงๆอยากจะเห็นประเทศไทยที่เจริญก้าวหน้ากว่านี้สร้างโอกาสให้กับลูกหลานเราในอนาคตจริงๆ14 พฤษภาคมนี้ขออีกทีกาพรรคอะไร สุดท้ายครับพี่น้องครับ ผมหาเสียงมาก็หลายเดือนแล้วนะ วันนี้เพิ่งวันนี้เลยเมื่อเช้านี่เอง นะครับไปหาเสียงกับคุณ ทิศรัตน์เลาหะพล นะคุณเพ้นเขต 29 นะครับน้องผู้หญิงตัวเล็กๆเมื่อกี้เมื่อเช้านี้ไปหาเสียงด้วยกัน แล้วก็ไปเจอคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ เราก็เข้าไปแจกใบปลิว นะแจกใบปลิวให้กับท่าน แล้วเราก็พยายามอธิบายเนาะ คุณป้ารู้จักไหมพรรคก้าวไกลพอติดตามอยู่ไหมครับนะเรามีนโยบายนู่นนี่นั่นอธิบายไปแกก็นิ่งๆนะนิ่งมากๆนิ่งจนเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่รู้จักหรือกำลังจะ ต่อว่าอะไรเราหรือเปล่า เสร็จแล้วแกก็พูดมาคำหนึ่งครับ แกจับมือผมแล้วแกก็บอกว่า พูดแล้วขนลุกนะ แกบอกว่าแกเลือกมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้ว แกบอกว่า เลือกมาตั้งแต่คุณธนาธรแล้ว เสร็จแล้วแกก็ร้องไห้ เสร็จแล้วแกก็ร้องไห้ แล้วก็จับมือผม แล้วก็บอกว่าอย่ายอมแพ้นะ สู้ต่อไป ที่ผมเล่าเรื่องนี้นะครับให้ทุกท่านฟัง นอกจากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนท่านฟังแล้วก็อยากจะเล่าให้กับผู้สมัครของเรานะครับไม่ใช่เฉพาะ10 คนในที่นี้แต่ทุกคนที่น่าจะได้รับสารนี้ว่า อนาคตใหม่นะครับและก้าวไกลเนี่ยคือความหวัง ของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ ทุกอย่างที่เราทำมานะครับตลอด4 ปีทุกอย่างที่เราต่อสู้มา พี่น้องประชาชนเห็น นะครับ ดังนั้น20 กว่าวันที่เหลือ ผู้สมัครทุกท่านขอให้สู้ให้เต็มที่ เดินทุกถนน เคาะทุกประตู และก็ต้องขอ แรงใจขอแรงกายขอแรงเชียร์ต่อพี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่อยู่ในที่นี้ พี่น้องประชาชนที่รับฟังทางบ้านที่รักก้าวไกลที่เชียร์ก้าวไกล นอกจาก 14 พฤษภาคมนี้จะเข้าคูหาไปกาก้าวไกลแล้ว ช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกเรา ช่วยไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องคนข้างบ้านคนที่ทำงาน ว่าทำไมท่านถึงเลือกพรรคก้าวไกล ท่านเห็นอะไร ในพรรคการเมืองนี้ แล้ว 14 พฤษภาคมนี้ เราจะชนะไปด้วยกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ